สวัสดีครับคุณพิธีกรทั้งสองท่านแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมและรับฟังอยู่ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้านะครับ เริ่มจากเราไปดูอุณหภูมิสูงสุดที่วัดค่าได้เมื่อวานนี้กันนะครับที่เลยวัดได้ 37.7 องศาสกลนครวัดได้ 36.7 องศาขอนแก่นวัดได้ 37.1 องศาอุบลราชธานีวัดได้ 38.8 องศาแล้วก็ที่นครราชสีมานะครับวัดได้ 37.5 องศา สำหรับปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้กันนะครับ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่มีลมใต้แล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวนะครับ ต่อมาเรามาดูภาพถ่ายจากดาวเทียมกันนะครับจากภาพถ่ายของดาวเทียมก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรามีเมฆปกคลุมบ้างในบางพื้นที่นะครับ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับก็คาดว่าจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งโดยส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนบนของภาคแล้วก็บริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์นะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ 23-27 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ 37-39 องศา เซลเซียสครับส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนแล้วก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงการประกอบกิจกรรมหรือว่าการทำงานกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานไว้ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 045-244-189 หรือว่าเว็บไซต์ YouTube Twitter หรือว่า Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ